สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Phacha-arpha Ronnachatchai นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง Detection of Differential Gene Expression in Sepal of Some Spectroglottis Species by ดี ดี อาร์ ที พี ซี อาร์ Technique นะคะ บทนำนะคะก็คืออย่างแรกนะคะ เราจะมากล่าวถึงภาพรวมของระยะการพัฒนาของพืชที่เราเลือกนะคะ ก็คือที่เราศึกษานะคะก็คือการพัฒนาของกลีบดอกในเอื้องดินใบหมากนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ระยะการพัฒนาที่สำคัญนะคะ มีทั้งหมด สี่ ระยะนะคะ ระยะแรกนะคะก็คือระยะเจริญของตาดอกนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงที่ตาดอกเริ่มพัฒนานะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการออกดอกนะคะ มียีนที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็คือเป็นยีนที่ควบคุมการกระตุ้นให้ดอกเริ่มพัฒนานะคะ ส่วนระยะที่สองนะคะ ก็คือระยะการพัฒนาของดอกนะคะ ก็คือดอกจะมีลักษณะเริ่มขยายตัวนะคะ แล้วก็มีการแบ่งเซลล์พัฒนาโครงสร้างของกลีบดอกนะคะ ยีนที่เกี่ยวข้องนะคะ จะเป็นพวกเมตาบอลิซึมของเซลล์ การขยายตัวของเนื้อเยื่อ และสีของดอกนะคะ ส่วนระยะที่สามนะคะ คือระยะที่ดอกบานแล้วนะคะ ก็คือดอกจะเปิดออกเต็มที่พร้อมสำหรับการผสมเกสรนะคะ แล้วก็มีการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องกับความทนทานของกลีบดอกนะคะ การดึงดูดแมลงผสมเกสรและการควบคุมของฮอร์โมนพืชค่ะ ส่วนระยะสุดท้ายนะคะ ระยะที่สี่ คือระยะการร่วงโรยของดอกนะคะ จะเริ่มมีกระบวนการชราภาพของดอกเริ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ยีนที่เกี่ยวข้องนะคะ จะเป็นพวกการสลายตัวของเซลล์และย่อยสลายโครงสร้างของกลีบดอกนะคะ ต่อหัวข้อต่อมานะคะ คือการความเรื่องความสำคัญของการศึกษาระยะในในชีววิทยาของพืชนะคะ ก็คือการศึกษาอันนี้จะทำให้เราเข้าใจกลไกการควบคุมลักษณะของสีดอกนะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการปรับปรุงพันธุ์กล้วยไม้ให้สีสันสวยงามตรงกับความต้องการของตลาดนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างจีโนไทป์และฟีโนไทป์นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คือยีนและโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมกระบวนการนี้นะคะ ยีนนะคะก็คือจะมีทั้งหมด สาม ยีนนะคะ ยีนแรกนะคะก็คือ โอ พี ดี สิบหก นะคะ เป็นยีนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมเมตาบอลิซึมของรงควัตถุนะคะ เช่นแอนโทไซยานินนะคะ การศึกษาพบว่านะคะ ถ้ายีนนี้นะคะ แสดงออกสูงมาก กลีบดอกจะมีสีที่เข้มขึ้นนะคะ ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเอ่อยีนนี้ถูกยับยั้งนะคะ ก็จะเป็นสีของดอกจะซีดลงหรือจะเป็นสีขาวได้เลยนะคะ ส่วนยีนที่สองนะคะคือ โอ พี เอฟ สิบสี่ นะคะ มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาของกลีบดอกและจัดเรียงตัวของเซลล์นะคะ ถ้าสมมติว่ายีนนี้ผิดปกตินะคะ จะทำให้ กลีบดอกเนี่ยเล็กลงหรือว่ารูปร่างผิดปกตินะคะ แล้วก็ยีนสุดท้ายนะคะ ยีนที่ สาม ก็คือ โอ พี เอ บี สิบเก้า นะคะ เกี่ยวข้องกับการควบคุมฮอร์โมนพืชนะคะ ที่มีผลต่อการพัฒนาของดอก เช่น ออกซิน ไซโตไคนินนะคะ ต่อมานะคะ กลไกระดับโมเลกุลที่มีผลต่อการแสดงออกของยีนนะคะ ก็คือจะเกี่ยวข้องอยู่ด้วยกัน สอง อย่างนะคะ อันแรกคือ transcription factor นะคะ มีหน้าที่กระตุ้นการแสดงออกของยีนนะคะ แล้ว transcription factor คืออะไร transcription factor นะคะ เป็นโปรตีนที่สามารถจับกับลำดับของ ดี เอ็น เอ เฉพาะในบริเวณโปรโมเตอร์ของยีน และส่งเสริมการ ส่งเสริมหรือยับยั้งการถอดรหัสยีนนั้นๆนะคะ ก็คือจะมีบทบาทสำคัญในการกำหนดช่วงเวลาการออกดอกและโครงสร้างของดอกนะคะ อันต่อมานะคะคือไมโคร อาร์ เอ็น เอ นะคะ ก็คือจะช่วยควบคุมการทำงานของยีนโดยการยับยั้งหรือส่งเสริมการแปลรหัสโปรตีนนะคะ ไมโคร อาร์ เอ็น เอ นะคะ ก็คือจะเป็นสาย อาร์ เอ็น เอ ขนาดเล็กนะคะ ที่ทำหน้าที่ยับยั้งการแปลรหัส ของโปรตีนนะคะ หรือทำให้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะคะ ถูกสลาย ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการควบคุมการพัฒนาของดอกค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อฟีโนไทป์นะคะ มีทั้งหมด สี่ อย่างค่ะ อันแรกคืออุณหภูมิ อันที่ สอง คือปริมาณน้ำและความชื้นในดินนะคะ และอันที่ สาม คือความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แล้วก็อันที่ สี่ นะคะ ก็คือธาตุอาหารและองค์ประกอบของดินค่ะ วิธีการศึกษานะคะ อย่างแรกนะคะ เทคนิคที่ใช้ในการศึกษา อันแรกเลยคือ ดี ดี อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ เทคนิคนี้นะคะ เพื่อศึกษาระดับการแสดงออกของยีนโดย แปลง อาร์ เอ็น เอ เป็น ซี อาร์ ดี เอ็น เอ นะคะ ก่อนนำไปขยายด้วย พี ซี อาร์ นะคะ ซึ่งจะสามารถวัดการแสดงออกของยีนได้นะคะ ต่อมานะคะ คิว พี ซี อาร์ นะคะ ใช้เพื่อวัดปริมาณการแสดงออกของยีนในแต่ละตัวอย่างได้อย่างแม่นยำนะคะ และอันต่อมานะคะ คือ แคส ไนน์ นะคะ ใช้ในการแก้ไขยีนเพื่อศึกษาผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงยีนในฟีโนไทป์นะคะ แล้วก็อันต่อมานะคะคือ ดี เอ็น เอ ซิก นะคะ การ sequencing ของ ดี เอ็น เอ นะคะ เพื่อทำการวิเคราะห์การแสดงออกของยีนทั้งหมดในตัวอย่างนะคะ โดยสามารถให้ข้อมูลที่ครบถ้วนมากกว่า มากกว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ ในการเปรียบเทียบระดับการแสดงออกของยีนในหลาย ๆ สภาวะนะคะ ต่อมานะคะ สรุปผลการทดลองนะคะ จะพบได้ว่านะคะ มีการแสดงออกของยีนที่แตกต่างกันในกลีบดอกของพืชที่ต่างกันตามประเภทของพืช หรือสภาวะแวดล้อมที่แตกต่างกันนะคะ การเปลี่ยนแปลงการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องกับลักษณะฟีโนไทป์เช่น สี กลิ่น หรือโครงสร้างของกลีบดอก เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมนะคะ แล้วก็เทคนิค อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ คิว พี ซี อาร์ นะคะ สามารถใช้ในการวัดการแสดงออกของยีน เฉพาะที่เกี่ยวข้องกับลักษณะฟีโนไทป์ที่ต้องการนะคะ สาม นะคะ การเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่าง จีโนไทป์และฟีโนไทป์นะคะ จีโนไทป์นะคะ ก็คือข้อมูลทางพันธุกรรมที่แท้จริงนะคะ ที่ถูกศึกษาโดยการตรวจสอบลำดับของยีนใน ดี เอ็น เอ เลยนะคะ ส่วนฟีโนไทป์ก็คือเอ่อเป็นลักษณะที่แสดงออกจากจีโนไทป์ที่สัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมนะคะ อย่างเช่นพวกสีขนาดของกลีบดอกนะคะ การเปรียบเทียบระหว่างจีโนไทป์และฟีโนไทป์นะคะ สามารถแสดงให้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างยีนที่มีผลต่อลักษณะภายนอกและแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องกับฟีโนไทป์เหล่านั้นนะคะ อภิปรายผลและข้อสรุปนะคะ ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมต่อฟีโนไทป์นะคะ การเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม เช่นการกลายพันธุ์ของยีนนะคะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะฟีโนไทป์เช่นพวกสี ขนาด กลิ่นของกลีบดอก ซึ่งมีผลโดยตรงต่อคุณสมบัติภายนอกของพืชนะคะ บทบาทของปัจจัยแวดล้อมในการพัฒนานะคะ ปัจจัยแวดล้อมพวกอุณหภูมิ แสงนะคะ มีอิทธิพลต่อการแสดงออกของยีนในพืชนะคะ การศึกษาผ่าน ดี ดี อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ ช่วยให้เข้าใจว่าปัจจัยที่กล่าวมานะคะ มีผลต่อฟีโนไทป์อย่างไรค่ะ แล้วก็ข้อสรุปนะคะ จะเห็นได้ว่าการศึกษาเนี่ยแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงลักษณะทางพันธุกรรมและปัจจัยแวดล้อมนะคะ มีผลต่อการกำหนดลักษณะภายนอกนะคะ แล้วก็เทคนิค ดี ดี อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ ช่วยในการวิเคราะห์การแสดงออกของยีนได้อย่างละเอียดค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ